สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว เรืองไกรร้องปปช.สอบชวน ในฐานะประธานสภา ส่อขัดรัฐธรรมนูญ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาหรือสว กล่าวว่า วันนี้ตนได้ส่งจดหมาย ขอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.สอบนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ว่ามีพฤติการเข้าข่าย จงใจใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่สืบเนื่องจากกรณีที่นายชวนในฐานะประธานรัฐสภาออกประกาศตั้งพลเอกชัยชาญช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ไปเป็นกรรมการสมานฉันท์ตามประกาศรัฐสภาลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นประกาศของฝ่ายนิติบัญญัตินั้นจะเป็นการใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายเรืองไกรกล่าวว่าทั้งนี้จากตามประกาศดังกล่าวอ้างว่าอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ วรรค สี่ แต่เมื่อไปพิจารณาเนื้อหาที่บัญญัติในมาตราดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่ให้อำนาจไว้โดยตรงเพื่อตั้งกรรมการแต่อย่างใด นายเรืองไกรกล่าวต่อว่าประกาศดังกล่าวไม่ได้อ้างถึงมาตราอื่นของรัฐธรรมนูญไว้ด้วยการตั้งกรรมการใดๆจะมีแต่ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาซึ่งให้อำนาจประธานตั้งกรรมการได้ตามที่กฎหมายบัญญัติเท่านั้นพลเอกชัยชาญไม่ใช่สสและตามแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบทับสองห้าห้าหนึ่ง เคยวางบรรทัดฐานไว้แล้วในเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์ที่ห้ามสสไปเป็นกรรมการในฝ่ายบริหารตามหลักการดังกล่าวรัฐมนตรีที่ไม่ใช่สสก็ต้องไม่ไปดำรงตำแหน่งในฝ่ายนิติบัญญัติด้วย การที่นายชวนตั้งรัฐมนตรีที่ไม่ใช่สสให้มาเป็นกรรมการในฝ่ายนิติบัญญัติจึงอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก ดังนั้นการอ้างมาตรา แปดสิบ วรรค สี่ จึงอาจเข้าข่ายมีพฤติการจงใจใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง ซึ่งอยู่ในอำนาจปปช.นายเรืองไกรกล่าวอีกว่าเว็บไซต์สภาผู้แทนราษฎรได้เผยแพร่ว่ากรรมการสมานฉันท์ได้ประชุมไปแล้วสองครั้งเมื่อวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาการประชุมดังกล่าวคงมีการจ่ายเบี้ยประชุมด้วยซึ่งเป็นการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินหากไม่ชอบก็ต้องมีการเอาผิดตามกฎหมายและเรียกคืนเงินที่รับไปแล้วซึ่งถือว่าความผิดสำเร็จแล้วด้วยเหตุนี้ตนจึงมีเหตุที่ต้องร้องขอให้ปปช.ตรวจสอบนายชวนว่ามีพฤติการเข้าข่ายจงใจใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญตามมาตราที่เกี่ยวข้องดังกล่าวหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ